ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้พบกับ VPGamming World of Tanks นะครับ ผมเช่นเคยเตะนะครับ มาอยู่กับชื่อ
装填完了しました。
ตัวชื่อว่า ji-ro ครับ
西住殿。
ji-ro มันคือตัวอะไร มันก็คือ ตัว Tank Destroyer ของญี่ปุ่นนะครับ ระดับ 6 นะครับ วันนี้เกมแรกเนี่ยผมเล่นได้ M แตกเลยนะครับ ครั้งแรกของตัวนี้เลย มาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ดูกัน เย้ เอาละครับ หามุมดีๆครับผม ไปทางตอนใต้ของแมปนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆเลยครับ ปุ๊บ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  ขึ้นเขาครับ ขึ้นเขาลงห้วย ขึ้นเขาลงห้วย เบิ้ลเครื่องอะไรอย่างงี้เบิ้ลเครื่อง โอเค ขึ้นเลย easy พอครับตัวนี้รู้สึกว่าปืนจะเต็มแล้วนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ผมแต่งเต็มนะ ตอนแรกผมใช้ปืนสต็อกเนี่ย ปืนยิงรถที150อะเกือบ150อะ ดาดมากเลย เจาะสูงสุดก็200ประมาณ196 198อะแม่งมันยิงมันไม่ค่อยเข้าไกลเลย มันไม่เข้าเข้าออกออกเท่าไหร่ มันลักลั่นนะครับ มันติดมั่งไม่ติดมั่งโดนมั่งไม่โดนมั่งเข้ามั่งไม่เข้ามั่ง มันก็เยอะครับ แต่ไม่ big deal เลยนะ ไม่ใช่ชิ้นเนื้อก้อนโต อันโอชาอันคนฉลาดเล็งแล้วว่าน่าสนใจ อันคนโง่ไม่เห็นว่ามันควรจะกินนะครับ <laughs> สาธยายซะยืดยาว เกมมันในเกมต่อนะครับ เราจะไปขึ้นเขาครับผมในวันนี้ spoil ไว้ก่อนนะครับว่า เราได้ M ตาแรกของไอ้นี่เลยนะครับ เจ้า ji-ro นะครับ มาเลยครับจังหวะนี้ เตรียมยิงตี34ป่ะครับ ตีเท่าไหร่วะนั่นอ่ะ โอ้ A44 เล็งเลย A43 นะฮะโอเค เด้งยิงท่วมตาย last shot เฉย <laughs> จอมพล last shot นี่คือที่มาของเขาว่าจอมพล last shot ครับ แม่งไปปุ๊บเพื่อนยิงรถ
装填完了。射撃用意よしです。
ใต้น้ำยิงป้วงตายเลยทีเดียว โอ้โหคอก้านคอหักตายหาเลย แล้วยิงแบบปุ๊บโอ้โห ไม่เข้าครับไม่โดน เกตต่อ ไปลุยกระบวนต่อครับ โอ้โหทำเหี้ยอะไรนะบ้างเนี่ย
装填完了。
เอ็งชื่ออะไรนะ
私にお任せあれです。
ชื่ออะไรนะ ji-ro ji-ro คง ji-ro ซังสวัสดีครับ มาวันนี้ โอ้โหไฟเรานำไปแล้ว3-0ครับ easy เกมนี้ผมบอกเลย easy แต่ไปมาผมว่าน่าจะไม่ easy นะครับ เสียงปืนไหมดังปุ๊บปะปุ๊บปะเลยนะ นั่นแหละครับ ไม่น่าจะ easy ผมว่าเก็บตัวบนภูเขาดีกว่าแม่ง เลือดมันน้อยดิ น่าจะได้ภารกิจผมด้วยแหละ ไม่รู้นะ fail แล้ว <laughs> เพิ่งเห็นนะ fail แล้ว ภารกิจ fail แล้ว โอ้ น่าสงสารจริง มาต่อนะครับ
完了しました。西住殿。
ต่อมาต่อมาต่อมาต่ออ่าฮะ easy easy ครับจังหวะนี้ เราก็เคลียร์ตัวบนเขาหมดแล้วครับโอ้โหจังหวะนี้ มาเคลียร์ตัวข้างล่างมา อ่าฮะมีตัวอะไรยิงมาก มีเชอร์ชิล มี M2Y ครับผม MIIY MII นั่นเอง ไม่ใช่ MII ควายนะ <laughs> 2 I เลยด้วย นี่บอกถึงดีกรีความควายในตัวคุณไทยไอควาย <laughs> มีแต่ไอควายไม่มีไอควายเลยโอเคมาอยู่กับเกมต่อครับเล่นตรงไหนเดียวเนี่ยไม่มีตัวยิงเลยเนี่ย อุ้ยเซ็งๆมีนี่ดิคือรถถังตรงนี้ครับผมไม่โดนนี่เลย มาเรายิงโดนวะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนเลเลก่อน เลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีแววเว้ยนี่คือเขาเรียกว่ามีแววมาแล้วพี่ ต้วมเลยโอ้โดนด้วยเหี้ย300บาทเหี้ยแล้ว300แต้ม ตัวนี้จะเข้าไหมเนี่ยยิงดิ
装填完了。
ไม่รู้ เข้าเฉยเจาะหนา200ผมเจาะ175เอง เหี้ยยิงเข้าไปเฉยเลยเงือบเลยกูจังหวะนี้
完了。私にお任せあれです。
โอ้โห อาจจะเสียงเข้าไมค์ดังนิดนึงนะครับเพราะผมเปิดลำโพงอยู่แม่ มันต้องทำใจนิดนึงอะน้อง เปิดลำโพงแคสเกม มันจะเสียงดังนิดนึงนะครับขอโทษด้วยนะครับ สำหรับคนที่ฟังในไมค์นะครับ ต่อเอาในผมเล็งไงตรงเนี้ยเล็งไงตรงแบบ อะไร6แถว E6 อะครับนั่นแหละ แถวนั้นแหละ E6 มันน่าจะไปกองอยู่แถวนั้น สักครู่นะครับ วิ่งมาแล้วตื้อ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 ไม่มีใครแย่โผล่มาเลย ก็โผล่ตรงนู้นแทนตื้อตื้อตื้อวิ่งต่อไปครับเอางานซ้ายมือเจอแล้ว แป๊บนึง แวะเยี่ยวก่อน
はあ？
แวะปะยางเพื่อนปะยางเลยปะยางมันปะหน้ามันทีปะข้างไม่ยิงกูไอ้ SU 100 Y บอกอย่ายิงกูยิงผมยิงได้ครับปามบาม ไม่ได้เห็นไฟเตอร์อะไรสัตว์ สวยแล้วมึงไอตัวอะไรนี่บักไอ
装填完了。射撃用意よしです。
มันอ่านว่าอะไรวะบักไอ BUGI ครับหรือว่า BUG 1นั่นเองบักหนึ่ง
装填完了。
เป็นไอ้แมลงหนึ่ง
私にお任せあれです。
ยิง ต้มแล้ว อู้มเข้าด้วย ขำ ขำขำขำมันยิงเข้าครับ ไม่ขำก็เฮียละ
装填完了しました。
ยิงอ้วม
西住殿。
เอาเฮือ เป็นไงล่ะมึงเข้าไปเต็มๆเลย ไงผักญี่ปุ่นอีกทีนึง <laughs> กินอะไรอีกนะ
装填完了。射撃用意よしです。
ยิงเข้ายิงไม่เข้าจำไม่ได้ละอาใช่แม่งมาครับอยู่กับปัจจุบันผมพ่อร้อนไว้
装填完了。
อ้วมยิงเล่น
私にお任せあれです。
<laughs> ได้บรูเซอร์เลยบรูเซอร์คืออะไรวะนักเลงเปล่าวะลืมนะ
装填完了しました。
ว่าวิ่งเล่น
西住殿。
โอ้ไม่น่ามีอะไรครับตอนนี้ ไล่ล่าตัวสุดท้ายแล้วก็จบเกม ตัวสุดท้ายอยู่ไหนวะอันนั้นโผล่ละ อยู่ E1 เลยเนี่ยชิวๆชิคๆครับผมสบายสบายปาบ มันมึนละเล็งเลย ยิงพ่วงไม่ต้องเล็งมาก auto aim ยิงโดยใช้ AI ช่วย เรียกว่า bot
装填完了。
เรียกว่า AI
射撃用意よしです。
ตุ้ม สวย อ้ายตายซะได้โอ้เสียดายตายตัวสุดท้ายพระเอกตกมาขาวร่วงซะแล้วจบแล้วครับตายหนึ่ง เอาละครับมาอยู่ตาที่2กับ VPGamming นะครับ ฮะตอนนี้ easy มาก เราไปทาง
装填完了しました。西住殿。
ทิศ ตะวันออกของแมปนะครับ แล้วก็ไปบริเวณเนี้ย ตอนนี้เลย แถวลายเนี้ยลาย8อะปวดลงมาเลยนั่นแหละเราจะไปลุยกันครับ ไปบู๊กันเลย เย่ โอเค ก่อนจะไปบู๊กัน เรามา ขับรถเล่นกันเถอะครับ โอ้โห สบายบือสะดือจุนกดตัว V ดิ โอ้ panoramic อู้ดูสิเท่ซะเหลือเกินตรงนี้ โอเค ลุย มาครับจังหวะนี้ กูเล่นเป็นผีไม่มีสารเลยนะ หาที่ตีเกาะก่อน ตรงนี้เลย โอเค ดี มี scout อยู่หนึ่งคันครับ ชัฟฟี่ แคโม โอเค เพื่อนเรา sniper หนึ่งตัว ฮ่าฮ่าไม่ใช่ sniper ว่าเพิ่งผ่านไปเฉยโอเคผ่านไป นี่ V1S V1S นี่เมื่อก่อนมันเคยโหดมากเลยนะครับ มีปืนของ IS ด้วย
装填完了。射撃用意よしです。
ตัวมัน ไปเจาะเกราะเท่ากันนะ เจาะเกราะเท่าไหร่นะคันนี้ คันนี้เจาะเกราะ175แต่ว่า damage ของ K1S อะเมื่อก่อนอะมันจะประมาณ
装填完了。私にお任せあれです。
390แม่เกือบ3,900ละ390ครับ
装填完了。
3,900ต้องไปเหวี่ยงใส่อะไรโอ้นี่เห็นไหมตะกี้ผมเล็งเนี่ยผมเล็งไอ้ตัวเนี้ย
射撃用意よし。
เล็งไอ้ตัวเนี้ยโดนไอ้ตัวนี้เฉยเลย
装填完了しました。西住殿。
โคตรอะ เหี้ยแม่งผู้เคราะห์ร้ายของเราวันนี้ โอ้โห ชิวๆครับเดินเลาะไปต่อโอ้โหชิวๆโคย
装填完了。
damage ไปตั้งเป็นพัน
私にお任せあれです。
เป็นหน้าบวกชิวๆอีกไปไหนต่อดีวะ จะตรงไปหรือว่าเลี้ยวเลยผมว่าตรงนี้ดีกว่านะเอา sniper พวกตรงเนี้ยน่าสนใจ เข้าใจปะVK ใช่ปะ VK เข้าใจใช่ปะ คุณหมายความว่าอะไร ต้องรู้ รู้งานนิดนึงเงียบกริบเลยฮะสนามรบหรือสนามการค้านะทำไมมันเงียบแบบนี้โอเคไม่พูดมากเจ็บคอ เอาเรามา sniper ต่อนะครับตัวนี้ ตรงกลางน่าจะไม่ขึ้นมาแล้วแหละเพราะเรามีตัวคุมโซนอยู่ครับ คุมโซนในตัวหนึ่งละมันไม่กล้ากระตุกกระตักหรอกแค่ผมอุ้ยกระตุกกระตุก แม่หนึ่งมันอยู่ตัวเดียวหนึ่งสองสามมันมีสามตัวก็แปลกไม่กล้าขึ้นมานะ เป็นผมขึ้นไปแล้วนั่นน่ะขึ้นไปจองตรงกลางเลยแถวๆระหว่าง E5 กับ E6 อ่ะแถวๆนี้ E5 E6 อ่ะใช่ป่ะเห็นใช่ป่ะ E5 E6 ตรงนี้ตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหม นั่นแหละสุดยอด ไปครับจังหวะนี้ ทีมคุณภาพดันแล้วโอ้โหดันล่างแล้วโอเคต่อ เราเตรียม sniper จุดสำคัญแล้วครับโอ้ไม่เจอเว้ยเฮ้ยใจร้อนวัยรุ่นใจร้อนลงไปแล้วเว้ยไอ้ตัว อ่าไม่สน ไม่เสียเลือดโชคดีไป ไปติดตั้งตัวมาอ๋อมันตด เลงแป๊บเผื่อได้ของดี <laughs> ไม่ได้เว้ยโอเคไป ต่อดีกว่าเฮ้ยเดินดูๆดีกว่ากูเฮ้ยมีตัวอยู่หนึ่งตัวเห็นไหมนะไม่เห็นกูด้วยเอาไปกินหนึ่งดอกอ๋อ ไม่เห็นดอกแต่เอาไปหนึ่งดอกก่อนไม่เห็นหรอกขอหนึ่งดอกพอ
装填完了。射撃用意よしです。
เล็งต่อไป สวยพี่สวยเอ้ยไม่สวยละ ครับปีน <laughs> มันกำลังสนใจด้านขวาครับเราไปด้านซ้ายต่อเลยครับโอ้ easy เทคนิคนี้จะได้ผลเสมอKV1 บอกรับทราบครับเป้จัดเลย KV1 โอเค มาแล้ว12วิ <laughs> ส่วนใหญ่เขาตั้งมา10วินะแต่ผมตั้งมา12เผื่อเมียนั่นแหละไอ้สีดำๆอ่ะ มันจะทำให้เราแบบเห็นนานขึ้นถูกเห็นนานขึ้น ยิงแล้วถ้าศัตรูมีนะเราจะถูกเห็นนานขึ้น โอ้ยใครยิงปืนกูลงไปซ่อมปืนแป๊บต้วมอ้าวตายเฉย
装填完了。私にお任せあれです。
เมื่อกี้เหลือ 300อยู่เลยเหลือ209 200แล้วพี่ <laughs> เย้โคเต้ ไปต่อครับต่อ
装填完了しました。西住殿。
โอ้โหใครยิงมาเสียงโคตรดังเลย KV ป่ะเนี่ย KV2 วันนี้ ยิงมั่วมันรอครับไม่สนละไป ขึ้นเลนกลางเลยครับพี่ชนะชัวร์ดูดิ
装填完了。射撃用意よしです。
8-2 บ้าไปแล้วนี่8-2 2-8 2-8ก็ได้ปล่อยมัน2ปล่อยกู8ให้มันได้อย่างงี้สิปล่อยกูต้องเยอะไว้ก่อน <laughs> ปล่อยมันน้อยไว้ก่อนดีธรรมชาติดี <laughs> ธรรมชาติลงโทษ ไปครับต่อแล้วครับจังหวะนี้จะรอดหรือไม่นั้นติดตามตอนต่อไป ไอ้เหี้ยพ่องตายใครยิงหัวระเบิดมาอ๋อมึงนี่เองที่ยิงหัวระเบิดใช่ป่ะตายแน่เหี้ยเมืองตาย ต้วมเอ้าคุ้ยยิงไม่เข้า ใครจะตายวะจังหวะนี้เอ้ยลงตัวข้างล่าง เฮ้ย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 ตรงนั้นแหละด้วย
装填完了しました。
กูวางระเบิดเลยหนวด
西住殿。
เหี้ยมันจะลงไว้นั่นแหละ เดี๋ยวแค่จ่านะมึงเฮ้ยเควีปลุกดีชีพดิ อีเจี๊ยกวิทดิ
装填完了。
ยิงสวน
私にお任せあれです。
ไปมาล็อกโอ้โหโถยอดเลย อดแดกแล้วแหละกูดูทรงแล้วไม่น่ารอด โอเคหล่นละปั๊บปั๊บปั๊บ ดูทรงไม่น่ารอดกดกรอไหมกรอเร็วๆเลยไหมพี่เนี่ยสี่ เจอละหนึ่งตัว เดี๋ยวก็ระเบิดแล้วเจอพี่ โอ้ขี้เกียจวิ่งแล้ววิ่งชมวิวไปชมวิวชมวิว ชมวิว ชมวิวยังไงก็ไม่ทันอยู่ดีชมวิวใช่ป่ะ เยโดหัวลาตีกลอง แสดงว่าเสร็จแล้วเสียงต้วมระเบิด2คันเสร็จแล้วครับ <laughs> ปรบมือปรบมือ โอเค จบไปที่เรียบร้อยครับทีนี้ เอาละครับจังหวะนี้นี่คือสกอร์ของ เกมแรกนะครับที่เราเล่นไป M แตกจนได้ครับผม ได้กี่พันนะ 2,100 โอ้โหสูงสุดในเกมเลย ถ้า Top Gun ปะเนี่ย ไม่ได้นะครับ ไม่เห็นเกณฑ์ Top Gun มันก็ไม่ได้นะครับ ยิงไปเยอะเลยเนี่ย โอ้โห หลายดอกเลยเนี่ย นับได้เลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ดอกครับ โอ้โห ดอกละ300 เน่งๆครับ เสียดายตายซะก่อน <laughs> ดำเปี้ยงเลย สกอร์ก็ประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับเกมที่2นะครับ เราก็ไม่ได้ M นะครับ แต่เรายิงเยอะกว่า M ผมว่านะ เนี่ย 2,200 อ่ะ ผมได้ตาแรกได้ 2,100 อ่ะ ได้ M อ่ะ ตอนตาที่2ไม่ได้ สงสัยจะไปขวางโดนตาแรก แต่ว่าตา2ได้นี่ครับ ปืนใหญ่ลำกล้องโตครับอ๋อตาแรกไม่ได้เกียดเกขัวลาตีกล้อง อันนี้ก็คือ Duelist ครับผม คือจอมดวลนั่นเอง นี่คือยิงหวังผล Fire for Effective for Effect นะครับ ยิงเรือทีละ Bruiser มันรู้นักเลงวะนะ ไม่ก็นักสู้ตอนนี้ ก็ดี สกอร์ก็ดี ภาษีก็ดี โดนไปกี่ตัววะนั่นน่ะ ประมาณ8นัดครับ ไปนับหน่อยดิ 9นัด โดน9นัด ยิงไป12 โดน9 <laughs> อีก7นี่คือเป็นเศษอีก2ลูกหายไปไหน หายไปกับดินเนี่ยจูบดินนี่ฮะ โอเค จบครับสกอร์ประมาณนี้ ตามเพื่อนอยู่ ชิวๆเดอะแบกจริงๆ โอเค ตังก็เหลือประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับวันนี้ VPGamming ต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผู้ชมทั้งหลายที่รักทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะ กดดิ่งได้ยิ่งดี โอเค ไปละ บาย